การทำหัตถการในคนไข้ผู้ป่วย เอช ไอ วี เนี่ยนะครับการทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยกรณีคนไข้ที่รักษาต่อเนื่องอยู่นะครับก็ทำได้เกือบทุกอย่างนะครับมีบางอย่างที่เป็นการผ่าตัดที่อาจจะมีการเสียเลือดหรือมีการใช้อุปกรณ์ที่มีการกระจายของเลือดได้เยอะนี่นะครับพวกนี้ก็เราก็จะไม่รับเพราะว่าจะมีความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่นะครับเช่นว่าพวกตัดกรามคอกรามนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่เราควบคุมเรื่องการกระจายของเลือดระหว่างผ่าตัดได้เนี่ยแล้วเราดูเนี่ยเหมาะสมเราก็จะรับคนไข้ผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีการแบ่งยิบย่อยนะครับเรื่องการตัดปีกจมูกนะครับมีทั้งทางด้านชนิดของปีกจมูกการผ่าตัดปีกจมูกนะครับคือหลักการมันก็ง่ายๆนะครับว่าปัญหาของคนไข้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบปีกจมูกกว้างแบบไหนนะครับมันมีบางกรณีนะครับที่สามารถตัดปีกจมูกที่แผลด้านในอย่างเดียวได้นะครับ เฉพาะเจาะจงนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับปีกจมูกที่มีฐานกว้างหรือตัวตัวปีกจมูกที่กว้างเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ตัดข้างนอกเนี่ยครับมันก็จะจะไม่สามารถทำให้มันสั้นลงได้นะครับฉะนั้น มันมีวิธีที่ตัดปีกจมูกที่มีแผลด้านในอย่างเดียวนะครับแต่ว่าก็ใช้แก้ปัญหาเฉพาะปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้านในนะครับกรณีที่ถ้ามีฐานกว้างหรือปัญหาปีกจมูกตัวปีกจมูกที่เป็นเนื้อเนี่ยนะครับป่องออกด้านข้างเนี่ยฮะยังไงมันก็ต้องตัดด้านนอกนะครับเพื่อให้มันลดลงตัวปีกจมูกเนี่ยที่กว้างเนี่ยมันลดลงทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราจะซ่อนตัวแผลไว้ในรอยต่อระหว่างปีกจมูกกับเนื้อริมฝีปากบนนะครับ การตัดหนังหน้าท้องเนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัญหาที่คนไข้มีนะครับแล้วก็น้ำหนักคนไข้มันมีตั้งแต่คนไข้ที่แบบหน้าท้องหย่อนยานอย่างเดียวตัวไม่ได้ใหญ่จนถึงคนไข้ที่ บี เอ็ม ไอ เยอะๆตัวใหญ่มากอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนไข้ตัวเล็กหน้าท้องหย่อนยานอย่างเดียวเนี่ยปกติก็ประมาณสามชั่วโมงครับแต่ถ้าคนไข้ตัวใหญ่ก็มี ห้าหก ชั่วโมงขึ้นไปนะครับและหลังผ่าตัดก็นอนโรงพยาบาลสองคืนนะครับเพื่อพักฟื้นนะครับแล้วก็บรรเทาอาการปวดหลังผ่าตัดนะครับแล้วก็เราจะให้คนไข้เริ่มเดินเริ่ม ambulate นะครับหลังผ่านะครับให้แน่ใจก่อนว่าคนไข้เนี่ยกลับบ้านแล้วจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็ประมาณสอง สองคืนครับ ส่วนใหญ่ก็คือเราไปเร่งอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีการช่วยเรื่องเรื่องลดบวมช่วยเรื่องการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่การประคบเย็นการกินอาหารนะฮะค่าทางการนอนนะครับส่วนจะเป็นเรื่องยาหรืออย่างอื่นเนี่ยก็จะมีของทางหมอผิวหนังที่เขาแนะนำจะเป็นยากลุ่มค็อกเทลที่มีการผสมระหว่างวิตามินกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นทางเลือกให้คนไข้มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็การฉายแสงลดบวมอันนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคือปกติมันก็หายไปตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นนิดนึงเนี่ยอาจจะช่วยได้นะครับ